สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ วันนี้หมอตั๊กแตนนะคะ ได้มีโอกาสไปทำบุญน้อมบริจาคก้อนทองเพื่อหล่อพระประธานนะคะ ร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญู และได้บริจาคโลงศพให้กับบุคคลไร้ญาติด้วย จึงนำผลบุญนะคะ ผลกุศลที่ได้ทำในวันนี้นะคะ มาฝากทุกๆท่านกันนั่นเองนะคะ ให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ได้พบแต่ความสุขความเจริญให้ผลบุญที่ได้ร่วมกันทำและได้อนุโมทนากันในครั้งนี้นะคะ สำเร็จฉับพลันทันใจทุกประการนะ ไว้โอกาสหน้าหมอตั๊กแตนนะคะ ไปทำบุญที่ไหนอีกก็จะนำบุญนี้มาฝากให้นะคะ ผลจากการทำบุญหล่อพระนะคะ และทำให้โลงศพนี้นะคะ ก็ขอให้ส่งผลให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และอยากได้อะไรก็อธิษฐานเพิ่มเติมเอานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน